นี่ ท้ายมันไป
มาหยังจ้า มาหยังมาหยังยาย
หาคนกี่ปม
มากวนจิปมมึง
นี่กี่ปม
ใส่ นี่ตีเจ้าได้
เออ
ใส่เบิ่งดูเบิ่งดู
นี่หูนึงนี่พ่ออยู่นี่ที่ก้น
โอ้เพิ่นได้หลายอยู่ตัวนี้พี่น้องนี่ ได้หลายอยู่ มากวนจิปมค่ะได้ฮอดอึ่ง
อันนี้พ่อนี่หูนึงมาเบิ้ง
อึ่งก็ได้ใส่หูมันเป็นจั่งใด ใส่หูมันเป็นใดนี่ติ
นี่ เออ
โอ้นี่ขวยมันเอาก้นให้พี่น้องเบิ่งแหน่ จ้า มาก้นจิปมค่ะมื้อนี้มาหาอยากหากินวิถีชีวิตของชาวบ้านค่ะพี่น้องค่ะ เลิกบ่ค่ะแต่ละหู้นี่
บ่ห่างหูกับบ่เลิกห่างหูก็เลิก
แต่ละหู้มันเด้
นั่นได้ละสับเลย
โอ้นั่นได้แล้วเห็นตัวไว้ตัวละเนาะบ่เลิกได้ล่ะใส่เบิ่งดูอันนี้ตัวผู้หรือตัวแม่จ้ะใส่เบิ่งดู
ตัวแม่มั้งหรือตัวผู้
ใส่เบิ่งดูหันหลังมันมาดู
นี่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 
อันนี้เป็น อันนี้ถ้าปีกจังสีมันสิเป็นตัวผู้เด้จ้ะนี่
ตัวผู้ล่ะ
นี่เป็นตัวผู้ค่ะนี่
ตัวผู้ ตัวบ่ใหญ่
โอ้ยบ้าน บ่เลิกได้ล่ะเนาะนี่บ่เลิก
ถมไว้เพิ่นก่อน
ถมค่ะนี่ ขมาดก้นอยู่ในค่ายทหารค่ะพี่น้องค่ะเอาเลย
เอาใส่
มาก้นอยู่ในค่ายทหารหาอยากหากินชีวิตของชาวบ้านค่ะพี่น้องค่ะผู้หนึ่งมันสิมีจักโตจ้ะ
ห้างเทียบกับสองห้างเทียบกับโตเดียว สองโตมันน้อย
แสดงว่า สองตัวเพิ่นก็ห้าดังหู้เพิ่นก็ว่าพ่อสองตัวก็มี
ไม่เกิน
ไปย่างหาเบิ่งก่อนค่ะเฮาเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำเพิ่นค่ะพี่น้องใส่เบิ่งดูอยู่ในอันเจ้าเครื่องได้หลายแท้ เบิ่งดูใส่ถุงเจ้าได้ป้าดได้หลายอยู่ต้นนี้แหม่ เฮาสิสังเกตได้จังไดแค่ว่าตัวแม่ตัวผู้เป็นจังได ตัวผู้มันมีปีกอันปีกยักษ์ๆติตัวแม่ล่ะ ตัวแม่มันเป็นจังไดใส่ตัวแม่มันข่อยเบิ่งแน่ เอามาเบิ่งในตัวแม่มัน เดี๋ยวไปเบิ่งตัวแม่มันน้ำเพิ่นค่ะพี่น้องมันก็สิมี ตัวผู้ตัวแม่เดี๋ยวคนน้ำพองสิหาหูซอยเพิ่นพร้อม ใส่ตัวเมียมันเป็นจังได ใส่ข่อยเบิ่งในตัวเมียมัน
ตัวเมียบ่ค่อยมีขน
ฮะ บ่ค่อยมีปีก
บ่ค่อยมีปีก
ใส่เบิ่งดูตัวเมียมันเป็นได ใส่เบิ่งดู จับมาให้เพิ่นเบิ่งแหน่ ป้าดเอามาหลายปานนั้นติเอามาทั้งสองถุงเลยติ
ไว้ อะไรหลายถุงจ้ะ
ทั้งถุงทั้งของ คนผู้เดียวเอามาหลายโพดแต่
อุ้ย
โอ้นี่นี่
โอ้นี่
ออกแล้วตัวหนึงนั่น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 
น้อย โอ้ย
โอ้ยทั้งเต้นออกกับฟองกัน <laughs> ใส่เบิ่งดูตัวเมียมันเอามาให้พี่น้องเบิ่งแหน่ เบิ่งดูใส่เบิ่งดู นี่ติตัวเมียมันเป็นสิติโอ้นี่พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งหลังมันเด้อ มันสิต่างกันอยู่เด้ โอ้ ตัวเมียมันสิปีกไอ้เรียบเรียบเนาะ
บ่มีปีก
ป้าดเป็นตะไคร้ดีตัวละเร็วเบิ่งแหน่ ก้นไข่องลงอยู่เป็นตะไคร้ดีให้ ไปหาเบิ่งอีกแล้วคนน้ำพองสิไปเบิ่ง เดี๋ยวสิหาหู้ซอย มาก้นอยู่ในค่ายทหารค่ะพี่น้องมาก้นอยู่ในค่ายทหาร เพิ่นก็บ่แพงดอกค่ะนี่ค่ะ เพิ่นก็บ่แพงดอกเฮาก้นแล้วแหละเฮาก็ถมให้เพิ่นนำเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านหาอยากหากินค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนมากก็ บ่ค่อยได้ขายดอกว่ามีแต่ได้กินกับพ่อแล้วว่าแต่ได้กิน ไปทางพุ่นจะไปเบิ่งไปพุ่น เพิ่นมาหาคนจิปมเพิ่นก็ได้หลายอยู่เด้อค่ะ ผู้เดียวเอามาตั้งสองถุงเพิ่นว่าอันของมันจับใส่ยาก เพิ่นก็เลยเอาถุงมานำ เพิ่นก็ได้หลายอยู่เด้อล่ะเนาะ หู้ละโตหู้ละสองโตเพิ่นว่า อยู่ถุงนี่ในถุงนี่มีหอดอึ่ง <laughs> สงสัยเพิ่นขุดพ่ออึ่งพร้อม สิกลับแล้วบ่ บ่สิไปใส่ป้อมกุ้งว่าซั่นฮะ แล้วก็น้ำพองยางหาก่อนเด้อ อาคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามคนน้ำพอง ค่ะขอบคุณค่ะ